ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชควนชลิก ตำบลควนชลิก อำเภอหัวไทร จิตวิญญาณของเกษตรกรชาวนาแห่งลุ่มน้ำปากพนัง ที่ได้รับผลประโยชน์จากพื้นที่โครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริลุ่มน้ำปากพนัง ในเขตที่เชื่อมต่อกับอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา รวมทั้งเขตพื้นที่อนุรักษ์ป่าพรุและนกน้ำอำเภอชะอวด อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช อาจารย์ชุมแก้วหรีแก้วประธานศูนย์ ได้ร่วมขับเคลื่อนศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชควนชลิกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 โดยน้อมนำศาสตร์พระราชามาปฏิบัติให้เกิดผลชัดเจน ทั้งส่งเสริมความรักความสามัคคี และความอยู่ดีมีสุขของคนในพื้นที่ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
นี่เก็บอยู่ไหมเก็บอยู่นั่งละไม้ร่มมานี่เก็บเรีย
กิจกรรมเก็บข้าวนาวานในฤดูการเก็บเกี่ยว ในแปลงนาสาธิตของนายศักดาเสือบุญทอง เกษตรกรหนุ่มหมู่ที่ 4 ตำบลควนชลิก บอกได้ว่าวัฒนธรรมข้าวและความมั่นคงทางอาหารจะไม่หายไปจากพื้นที่อำเภอหัวไทรซึ่งอดีตเคยเป็นทุ่งข้าวผืนใหญ่และแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับการจัดงาน
เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวตอนนี้
เก็บข้าวนาวานครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการย้อนให้เห็นสภาพ
กำลังเตรี
ชาวนาเก่า
ยมตัวเป็นชาวนาอยู่
ชาว นาเดิมจริงๆเขาจะมีการลงนาวานช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าสมัยนี้ก็จะเปรียบก็เป็นจิตอาสา คือนาวานเนี่ยจะไม่เอาอะไรทั้งหมดช่วยทั้งหมด โดยสมัยก่อนนะครับ ทีนี้มักจะเกิดกับคนที่ ทำนาแล้วมีปัญหาไม่มีเวลาเก็บเกี่ยวคนข้างบ้านในกลุ่มบ้าน ในสมาชิกข้างๆในหมู่บ้านเดียวกันนะเขาจะรวมกันช่วยกัน รวมตัวกันมาว่าไปช่วยเก็บเกี่ยวคนนี้ทีคนนี้เขาเดือดร้อนอยู่ ลูกเขาป่วยเขาทำงานไม่ได้
ครับ
นะครับจะทำตลอดทีนี้ไอ้วัฒนธรรมเก็บข้าวนาวานนี้คนสมัยนี้ไม่มีใครรู้ เด็กสมัยนี้ นึกไม่ออกเราต้องการย้อนยุควัฒนธรรมนี้ไปให้คนสมัยก่อนเห็นว่า เป็นการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน ให้มี ให้ทุกคนนี่ได้สบายใจ ครับ
กิจกรรมที่จัดให้มีขึ้นประกอบด้วยกิจกรรมที่สำคัญอะไรบ้างครับที่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วม
ที่เราเกรงว่าข้าวไม่หมดกันต่อเดียวหมดค่ะเพราะว่าแค่ผู้มีเกียรติ
กิจกรรมที่เราเน้นให้เก็บกับแกะ
เริ่มมา
ให้ช่วยเหลือกับแกะและดูความพร้อมความสามัคคีเป็นรายบุคคลมั่งเป็นรายกลุ่ม
ตอนนี้ทางอำเภอมาค่ะทางปลัดมาแล้วก็
เมื่อก่อนนี้เป็นรายหมู่บ้าน
ปโชผู้ช่วยพัฒนาการ
รายกลุ่มบ้านมาช่วยกันให้เห็นถึงความรักความสามัคคีที่เราจะช่วยกัน
ก็ไม่ทราบกี่คน
พิธีกรรมมีอะไรบ้างครับ
มา ตอนเลี้ยวรอยลงเก็บข้าวเพิ่มเลย
พิธีกรรมก็มีขอขมาแม่โพธิ์ศพก่อนที่จะลงแล้วก็มีพระ ประเดิมให้พรกับคนที่มา
ฮะ โทษร่างคนไม่ได้นะคะโทษร่างคนไม่ได้ก็มาช่วยกัน
ก็เป็นสิริมงคลกับคนที่มาร่วม
ครับประเมินความสำเร็จแล้วในเชิงปริมาณและคุณภาพเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
อย่าโทษร่างคน
สำหรับทุกปีที่ผ่านมา2 ปีนะครับ
โทษร่างคนพ่อโทษร่างคนพ่อ
เราพอใจมากในการทำปีนี้รู้สึกจะดีกว่าแต่ว่าปีนี้โชคไม่อำนวยเลยเพราะว่าฝนก็ตก
ความจริงแล้วเราโทษร่างคนแต่ว่าทาง
กับโรคโควิด คนก็มาน้อยไม่มากเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วคนเยอะ
เหล็กปีแล้ววันคนเก็บข้าวไม่มา
ครับมหาวิทยาลัยต่างๆหน่วยงานต่างๆสถานศึกษา
ปีนี้ปรากฏว่าทุกคนให้ความร่วมมือดีมาก
ไม่ได้มาร่วมเลยปีนี้ครับเพราะกลัวโรคกลัวโควิด
ชาวนาไว้ใจค่ะ
คุณศักดาจะมีบทบาทสำคัญในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่ในการขับเคลื่อนรักษานาในอำเภอหัวไทรอย่างไรบ้างครับ
เอาเปิดเพลงเลย
คุณศักดาเนี่ยเขาเป็นเด็กวัยรุ่นที่จบการศึกษาปริญญาตรีเกษตรมาจากมหาวิทยาลัยในพระสกลนคร เขามีความตั้งใจในการที่จะพัฒนาบ้านเขาแสดงให้เขาต้องการให้คนรู้ว่าพื้นที่ไม่จำเป็นต้องมาก มีน้อยนี่เขาทำข้างหน้าเป็นนาข้างหลังเป็นสวน ทำอยู่คนเดียวยังไม่มีครอบครัวยังไม่แต่งงาน เราก็เห็นว่าเด็กคนนี้มันมีความตั้งใจที่จะฟื้นฟู เกษตรโดยเฉพาะยิ่งการทำนาไปทำทุกอย่าง แม้แต่พันธุ์ข้าวนี่เป็นพันธุ์ข้าวอีสาน ไม่ได้ข้าวไม่ใช่พันธุ์ข้าวที่นี่ ต่อไปก็จะมาอยู่ที่นี่ก็จะทำเป็นร้าน เขาจะปลูกต้นไม้ขาย ครับนั่นความคิดเดิมครับ
ครับ ผมดีใจนะครับมาเป็นนายอำเภอหัวไทรเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งมาได้8 เดือนผมไปเป็นนายอำเภอครั้งแรกที่อีสานนะครับ งานการรักษาประเพณีวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยที่โน่นเขาเหนียวแน่นมานะครับ ก็ไปอยู่โน่นมีโอกาสทางได้ลง เขาเรียกว่าดำ นะครับในลงดำข้าวแล้วก็อยู่จนถึงฤดูเก็บเกี่ยวแต่ที่โน่นเขาเกี่ยวด้วยเกี่ยวนะครับ มานี่ก็ไม่นึกนะครับว่ายี่ได้มารวมกิจกรรม นะครับว่าเข้าใจว่า ที่เห็นเนี่ยต้นหมากหน้ากำลังปลูกนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าที่นี่ ของเราน้ำถามันสมบูรณ์ว่าอีสานมาอีสานที่ผมไปอยู่ที่ยโสธรอำเภอไทรมูลทำนาได้ปีละหน มานี่ ในหัวไทรเนี่ย บางจุดสองบางจุดทำได้ถึง3นะครับก็ปรากฏว่าทาง ศูนย์วัฒนธรรมตำบลควนชะลิกเนี่ย เขาก็แจ้งให้ทราบว่าในเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมประเพณีเก็บข้าวเกี่ยวข้าวนาวานนะครับผมดีใจมากเลยก็ นัดหมายกับทางศูนย์วัฒนธรรมนะครับอาจารย์ ชุมแก้ว ว่าผมเข้ามารวมด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ จริงๆแล้วอยากจะมาตั้งแต่เช้าแต่บังเอิญมีกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่หาดแพรกเมืองนะครับก็ มาช้าสักนิดนึงแต่ว่าก็ยังท่านที่จะได้มารวม ผมเองไม่ใช่ลูกชาวนานะครับอยู่ในตัวเมืองนครแต่ว่าตอนเด็กๆก็เดี๋ยวเล่นกับถงนี่แหละนะครับ ก็ เห็นและอุปกรณ์เก็บนี่ที่เขาเรียกว่าแกะแต่ว่าก็ ทำไม่เป็นแกไม่เป็นนะครับวันนี้คงได้เรียนรู้คงได้หัดแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็จะได้รวมกิจกรรมกับพี่น้องชาวตำบลควนชะลิก นะครับที่รักษาประเพณีอันดีงามนี่ไว้ให้ลูกหลานได้สืบทอดให้ลูกหลานได้เรียนรู้ต่อไปแล้วก็ไม่ใช่ มีแต่ในควนชะลิกนะครับ ผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่หัวหน้าส่วนราชการ ในอำเภอหัวไทรมากันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกเทศบาลหัวไทรนะครับพระอาจารย์เจ้าคณะตำบลถาซ่อม นะครับเจ้าวัดวัดบ้านดานนะครับซึ่งเป็นพระนักพัฒนา นะครับที่ว่าพยายามที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็ สืบทอดกิจกรรมประเพณีดีๆนี้มาตลอดนะครับก็มารวมกิจกรรมมากหน้าหลายตานะครับหัวหน้าส่วนราชการก็มากันเยอะครับผม
เที่ยวควนชลิก ท่านมีโอกาสได้สนับสนุนสินค้าชุมชน ซึ่งมีทั้งข้าวสารพื้นเมืองปลอดสารพิษ อาหารผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสัตว์น้ำ ปลาดุกรา และงานหัตถกรรมฝีมือจากชาวบ้าน ทั้งกระจูดและสิ่งถักทอรูปลักษณ์ต่างๆ ที่มีความปราณีตด้วยมือ